สวัสดีค่ะวันนี้พบกับเกมแจ็คแลแจ็คไม่ใช่แจ็คแล Jack-O'-Lantern นะคะ เป็น เกม เห็นเขาบอกเล่นแค่ไม่กี่นาทีก็จบแล้วเนาะ ก็เลยลองเอามาเล่นดูบ้างนะคะ ที่จริงพยายามเล่นเกมแนวนี้มาตั้งนานแล้ว แต่เหมือนกับว่าจะไม่ค่อยถูกกันกับเกมแนวนี้นะคะ ตั้งแต่อีฟและกับอาเบะอาโอนิอะไรนะอาโอนิคือเล่นแล้วแบบมี bug ตลอดก็เลยแบบเลิกเลิกเลิกฉันทำ quest นู่นนั่นนี่ได้ไปปรากฏเจอ bug <sighs> ไปต่อไม่ได้อะไรเงี้ยก็แบบ ก็เลยไม่มีอารมณ์เล่นคราวนี้เราก็ได้มาเจอเกมนี้นะคะเริ่มจากการเล่นเกมง่ายๆก่อนแล้วกันเนาะโอเคเราไปกันเลยนะคะ โอ้ฝนตกเหมือนตอนนี้เลยตอนนี้ที่บ้านก็ฝนตกอยู่นะคะ แย่แน่แย่แน่ บ่นพึมพำอะไรของพี่เลน่ะอ๋อนี่คือน้องสาวเรานะคะ วันนี้ของน้องสาวเราที่เรากำลังเดินอยู่ หน้าตาเหมือนกันเลยฮะก็ฝนนะสิลินไม่มีทีท่าจะหยุดเลยอะ แล้วยังไงอะ ก็พี่ยังไม่ได้ซื้อฟักทองมาทำ Jack-O'-Lantern เลยนะสิริน เห็นจะยากเลยค่ะไม่ต้องทำก็ได้นี่ เออเนาะก็ไม่เห็นต้องทำเลย <laughs> ไม่ได้นะรินเดี๋ยวตอนนั้นก็โดนขโมยวิญญาณไปหรอก จริงเหรอ ถ้าไม่ทำแล้วจะกระโดนขโมยวิญญาณเป็นเด็กอนุบาลหรือไงใช่น้องพูดถูก เราร้องไห้เลยเว้ยช่างเถอะช่วยไม่ได้แต่ก็ไม่เห็นจะต้องเป็นฟักทองเลยนี่คะ ใช้อย่างอื่นแทนก็ได้ เออจริงด้วย ค่ะในบ้านเราก็น่าจะมีอะไรที่มันพอแทนได้อยู่อย่างเช่นตุ๊กตาหมีที่อยู่มุมซ้ายบนของบ้านเป็นไงคะ โอเคค่ะทุกคนจะได้รู้นะคะว่านี่คือ18นาฬิกาแล้วเดี๋ยวนี่อะไรเนี่ย เราต้องทำอะไรอ่ะ อะไร อะไรอ่ะ จะควรจะคุยกับลินก่อนนะอ่ะ ไปคุยกับลินก่อนอ่ะแล้วคุยยังไงเนี่ยอ๋อเข้าทางด้านนี้อ่ะ ลิน ว่าไงคะพี่เล อะไรต้องใช้อะไรบ้างอ่ะ ให้ไปหามีดกับเทียมไอยเทียน แล้วก็ไม้ขีด ส่วนน้องจะไปหาอะไรที่ใช้ฟักทองอ๋อโอเค อ่าฮะ อ๋อนี่มีขึ้นหาของมาแล้ว เอาติดติดติด คุยไม่ได้เลยอะ อะไรอะรูปที่วาดไว้สมัยเด็กแผนที่บ้านจ้า ชั้นหนึ่งชั้นสอง ฮะ ขึ้นไปได้ไหมอะ ขึ้นได้ด้วยอะ ทำไมมันน่ากลัวจังเลยอะ ฝนตกหนักมากเลย ห้องอะไรเนี่ย เมื่อกี้ดูแล้วจำไม่ได้ เราห้องนอนใครสักคนแน่เลย ไม่มีแฮะ ในห้องของเด็กผู้หญิงมันอ้าโอ้ตกใจขี้ตกใจ โอเครูปเราสองคนเฮ้ย อะไรเนี่ยเก็บกล่องไม่ขีดไม่ได้ตู้เสื้อผ้านี่นะ อะไรของพวกเธอ มีแต่ขยะเต็มไปหมดสกปรกสินะห้อง ไม่น่าจะมีอะไรแล้วค่ะ ป่ะ เสียงเปิดประตูน่ากลัวชิบเป่งเลย นี่ห้องใครห้องพ่อแม่ เช็ดเด้อะไรอยู่บนเตียงอ่ะ โคตรน่ากลัวเลยอ่ะ โอ้ยมันตัวอะไรวะนะ น้องอยู่ตรงนี้ได้เลยค่ะมีดกับเทียนแล้วก็ไม้ขีดน่ะยังอะจี อ๋อน้องโอ้เพิ่งเห็นนะเนี่ยว่าน้องอยู่ในห้องนี้ น้องอยู่ได้ยังไงมีตัวอะไรอยู่บนเตียงก็ไม่รู้อ่ะ อย่าบอกนะว่าอันนี้คือสิ่งที่จะมาแทนอะไร Jack-O'-Lantern เลยนะ ไปดีกว่า นี้เราค้นชั้นบนของบ้านหมดแล้วนะคะ ตู้นี้ล่ะ เอ้ยเจอเทียนแล้วเนี่ยห้องอะไร ประตูล็อกอยู่ ห้องทำงานคุณพ่อ ฉันไม่อยากโดนคุณพ่อดูอีกแล้วอ่ะไม่เข้าไปยุ่งไปซะดีกว่า เอ้า จากบ้าน อ้าวออกไม่ได้ ห้องนี้ห้องอะไรอ่ะ เพื่อนในห้องน้ำคงมีอะไรให้หาหรอก อ้าวอ๋องั้นก็เหลือห้องเดียวเดี๋ยวนี่ เนี่ยเราหาได้สองอย่างแล้วเหลืออีกอย่างเดียว อะไรวะน่ะ อ๋อเก้าอี้หูตกใจนึกว่าอะไรดำๆเอ้ยได้มีดแล้ว ครบแล้วดิ ครบแล้วนี่อะไรอ่ะ อ๋อนี่หน้าต่างนะฮะ ไปหาน้องกันน้องอยู่ชั้นบน พี่หาครบแล้ว ใช่ ขอลินดูก่อนนะคะ ทำไมอะ มีดนี้ใช้ไม่ได้ค่ะ เทียนต้องใช้อันใหญ่ค่ะ กล่องไม่ขีดนี่มาอะไรกันคะกล่องเปล่าเอามาทำไมคะเนี่ยเอ้า อะไรของพี่เนี่ยงาฮะ โอ้ไม่นะ น้องค่ะโอ้โหนึกว่าจะหาแค่นี้แล้วจบซะอีก กลัวไอ้ตัวบนเตียงเหลือเกิน ถ้ามันลุกขึ้นมาวีดนี่ปิดเกมหนีไม่เล่นต่อแล้วนะคะเนี่ย เป็นคนที่ค่อนข้างเซนซิทีฟกับเรื่องนี้มาก <laughs> น้องจ๋าพี่ ควรจะไปหาที่ไหนดี หนูคราวนี้หนูอยู่ห้องนี้ใช่ไหมลูก น้องริน เดี๋ยวว่าน้องหาย โอ้โห หา กดรัวๆแล้วนี่ ในตู้ ในตู้ นี่มี โอ้ย ตกใจอีรูปนี้ทุกทีเลยเว้ย เอ้า ไปเจอเทียนจากไหนวะตะกี้กดอะไรไปเนี่ย โอ้ น้องอยู่ไหน น้องอยู่ข้างล่าง มีแต่เทียนเล็กเต็มไปหมด ประตูล็อกอยู่ น้อง ยังไม่ได้ แล้วเนี่ย เอ้ย ห้องพ่อมันอาจจะมีของก็ได้ นั่นไง โอ้ ห้องทำงานคุณพ่อใหญ่จังเลยนะคะ อ้าว ติด ติดก็ติด โอ้ พ่อมีอะไรเก็บไว้บ้างเนี่ย มีอะไรให้หนูใช้ทำ โอ้ ฟักทองได้บ้าง เหลือมีดแล้ว ห้องนี้จะมีมีดเก็บไว้ไหมอะ เขาไม่น่าจะมีนะคะ เก็บ มีด นี่ปะ หาทุกอย่างที่น่าจะใช่ ห้องครัว ห้องเก็บของ ห้องนอน โอเค ห้องทำงานพ่อ ห้องโถง ห้องน้ำ มีดอาจจะอยู่ในห้องน้ำก็ได้อะ เอ้า ไม่มีจริงเหรอ เดี๋ยว ไปหาห้องครัวอีกรอบอะ เอ้ย น่ากลัวจัง แม้ที่มันก็ไม่ใช่เกมน่ากลัวเลย นี่มันถุงขยะ เอ้า มีที่เดิมเหรอ ก็ได้ปะน้อง อันนี้อะไร หน้าต่าง โอ้ นึกว่าประตูทุกรอบเลยอะ ไปหาน้องกันน้องจ๋า น้องริน พี่กลับมาแล้ว พี่มาพร้อมกับมีด เทียนอันใหญ่แล้วก็ไม้ขีดไง ใช่ ใช้ได้แล้วอย่างเงี้ยเหรอ เยี่ยมไปเลยอ่ะ งา แต่ปัญหาของเราตอนนี้คือฟักทองอ่ะ แล้วเราจะทำไงดีอะลิน พี่เลรับนี่ไปค่ะ เอากุญแจมา ห้องเก็บของใต้ดิน โอเค น่าจะเป็นห้องนี้นะคะ ทำไมน้องมีกุญแจพี่ไม่มีวะ โอ๊ย อะไรอ่ะ ทำไมมันน่ากลัวอย่างนี้วะเนี่ย ไม่มีอะไรที่ใช้ได้เลย เอา เราจะหาอะไรอ่ะ หาฟักทองเหรอ มันอยู่ ไม่น่าจะมีอะไร มันดูไม่มีอะไรอ่ะ มันจะฟักทองไว้ซ่อนไว้ในห้องเก็บของทำไมอ่ะ มันบอกว่าบางทีในห้องเก็บของอาจจะมีอะไรอยู่ มันก็ต้องอยู่ในห้องนี้ดิ กดหาให้ทั่วเลย เพราะมันเป็นอันเดียวที่คุยได้อ่ะ เลิศแล้วไง แล้วฟักทองจะไปอยู่ที่ไหนได้อ่ะ หรือว่าต้องเข้ามาทางนี้ อ้าวเข้าไม่ได้ ไอ้โถนี่มันโถอะไรเนี่ย ฮะมัน พี่ไม่เห็นเจออะไรเลยในห้องเก็บของอ่ะ ไปหาน้องข้างบนกัน ไม่เห็นเจออะไรเลย น้องอยู่ห้องนี้แน่ๆเลย อะ ทำไมประตูเปิดแง้มไว้อย่างนี้ล่ะเนี่ย อะไรอ่ะ รูปตกเหรอ เฮ้ย กรอบรูปมันตกมาได้ไงเนี่ย เอาไปวางที่เดิมนะคะ เอ๊ะ อ้าว หน้าโดนเบลอค่ะ รูปภาพเป็นแปลกๆ ก็ใช่อะดิ หน้าพวกหล่อนโดนเบลอว่าแต่รินหายไปไหนเนี่ย นึกว่าอยู่ในห้องนี้ซะอีก ลงไปดูที่ห้องเก็บของอีกทีแล้วกัน โอเค ห้องเก็บของ ห้องเก็บของ มันต้องมีอะไรแปลกๆแน่ๆเลย มันเป็นเกมต้อนรับวันฮาโลวีนเนี่ยนะคะ เอ้ย อะไรอะ อะไรอะ กิโยตินเหรอ ขวาน มาจากไหนเนี่ย แต่ก็พอดีเลย ฉันคิดอะไรดีๆออกแล้วล่ะ เอาขวานมาแหละ อ่ะ เจอเลยบ้างไหมคะพี่แร ได้ของมาแล้วแหละ งั้นเหรอ ก็ดีแล้ว ถ้างั้นพี่เลจะเริ่มก่อนก็ได้นะ ลินเคลียร์โต๊ะไว้ทางด้านนู้นแล้ว ไหนอะของก็ยังอยู่บนโต๊ะเหมือนเดิมนะหล่อน เดี๋ยวเช้าไม่ข้อ พี่มันเป็นอะไรวะ ลินมีแต่จุดๆๆๆคะ อย่าบอกนะว่ามันจะเอา นั่น สุขสันต์วันฮาโลวีน ไอ้เหี้ยเด้ เอางี้เลยดิ เอางี้เลยเหรอ เสร็จแล้ว สวยงามมาก ต้องเสียงแบบยันๆหน่อยดีนะ โอ๊ยตายหาแล้ว นั่นตัวน้องใช่ไหมน่ะ ริน มาดูสิ โอ้ ริน ซ้ายก็น้อง ขวาก็น้องจ้ะ แต่ซ้ายเป็นหัว ขวาเป็นตัว โอ้ ลืมปะ รินกลายเป็น Jack-O'-Lantern แล้วนี่นา บ้าจริงๆเรา ปูฮี ปูฮีคืออะไรอะ ฆ่าน้องตัวเองแล้วมึงมาร้องปูฮีจริงๆเลยนะ หรือเขาอาจจะมีความแค้นกันมา <laughs> ตั้งนานแล้วหรือเปล่าอะ โอเคค่ะ Demonking นะคะ ก็ ถือว่าไม่ยากมากสำหรับเกมนี้นะ ก็คือแบบว่า แบบมันไม่เยอะด้วยแหละเนาะ แล้วก็ไม่มีตัวบ้า ไม่มีตัวบ้าบอคอแตกอะไรวิ่งไล่ตามนะคะ ไม่ค่อยน่ากดดันเท่าไหร่ แต่ว่า ก็เงิบๆอยู่เหมือนกันนะ จบอย่างเงี้ยนะ เฮ้ย เราก็จะให้ดูไปจนกว่าจะจบนะคะ จะได้เป็นการให้เครดิตนะคะ ของคนที่สร้างเกมนี้ขึ้นมาให้เราได้เล่นกัน ที่จริงแล้วเกมนี้เขาปล่อยให้ออกมาเล่นตอนวันช่วงฮาโลวีนนะคะ แต่ว่าตั้งแต่ปีไหนไม่รู้อะ ไม่ได้ไปอ่านมา <laughs> มาถึงก็ เอ้ย เกมนี้น่าเล่นดี เห็นเขาบอกเล่นง่ายใช่ไหม จัดไป อยากลองเล่นดู อยากลองเล่นเกมแนวนี้ดูเหมือนกันนะ แต่ก็ไม่ค่อยที่จะแก้ปัญหาเก่งสักเท่าไหร่อ่ะ สุขสันต์วันฮาโลวีนจ้าเนี่ยค่ะ อันนั้นก็หัวน้องนะคะ โอ๊ย ตายละ โอเค งั้นก็จากลากันไปเท่านี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ คอยติดตาม คอย มันมีพูดอย่างนี้ทุกคลิปเลยนะ ก็ขอบคุณทุกคนนั่นแหละที่เข้ามาดูนะคะ ก็ เจอกันครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ